คุณผู้ชมครับ ของแปลกมีอยู่ทั่วไทย ทิดเป้จะพาไปชม เชิญเลยครับ เหตุเกิดที่บ้านสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรชาวบ้านกำลังพากันจุดธูปเทียนกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอหวยจากงูเหลือมตัวขนาดใหญ่ที่มีคนไปพบงูเหลือมตัวนี้กำลังกกไข่อยู่ในโพรงใต้คลองส่งน้ำของสถานีสูบน้ำภายในหมู่บ้านหลายคนที่ชอบเสี่ยงโชคต่างก็อธิษฐานขอให้งูเหลือมไปเข้าฝันเพื่อบอกเลขเด็ดซึ่งต่างคนก็นำไปตีเป็นเลขเด็ดต่างๆนานาชาวบ้านเชื่อว่างูที่เห็นเป็นงูเจ้าที่ งานนี้จึงแวะเวียนไปขอหวยอย่างต่อเนื่องกันเลยล่ะครับ มากันที่วัดท่าเสี้ยวบ้านเสี้ยวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิกันบ้างชาวบ้านต่างทยอยมาขอเลขเด็ดจากซากเรือโบราณเป็นไม้ตะเคียนทองครับที่มีอายุนับ200 ปีทั้งจัดหาดอกไม้ธูปเทียนและแผ่นทองเปลวปิดที่เรือโบราณพร้อมกับมีการเข้าทรงว่าเรือนี้มีชื่อว่าเสด็จย่าเรือตะเคียนทองถ้าใครมาขอเลขเด็ดก็ให้ใช้น้ำหอมไม่ให้ใช้แป้งเพราะเสด็จย่าตะเคียนทองจะแสบตัวและจะมาเข้าฝันเป็นเลขเด็ดแทนซึ่งย่าตะเคียนทองได้เข้าฝันให้เลขเด็ด820ทำให้ชาวบ้านพากันดีใจที่มาไม่เสียเที่ยวครับงานนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมกันละครับถ้าเป็นแบบนี้นะพี่เป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็มีด้วยครับ